สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบินเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับทีเด็ดเราจะไปที่ฟุตบอลกระชับมิตรนะสโมสรอาร์เซนอลเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหสนุกแน่นอนนะทั้งคู่ต่างทำผลงานได้ดีมานะช่วงอุ่นเครื่องนะ ผลงานล่าสุดเจอกันมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสองแล้วไปอาร์เซนอลชนะสามเสมอหนึ่งนะดูแล้วอาร์เซนอลเหลื่อมๆกันนิดหน่อยนะครับ มาดูผลงานอาร์เซนอลกันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดก็ชนะสี่เสมอสามแพ้สามเกมครับช่วงอุ่นเครื่องถือว่าทำผลงานได้ดี ถล่มออสตาเมเจอร์ลีกไป ห้าศูนย์ แล้วก็เสมอเนิร์นแบร์กนะครับผลงานในรวมอัตราการบวกไม่ค่อยดีนะบวกสี่เสียหกนะในสิบเกมหลังแต่อุ่นเครื่องใช้ได้เสียหนึ่งได้หนึ่งนะ แล้วก็ผลงานอาร์เซนอลนะฤดูกาลที่แล้วสิบเกมหลังล่าสุดก็มีแพ้สองเสมอสองชนะหกในบ้านเล่นดีนะครับแล้วก็บวกไปห้าเสียห้าเกมห้าสิบ ห้าสิบนะวันนี้อาร์เซนอลมาต่อด้วยปปนะผมเช็คแล้วเมื่อเช้า เดี๋ยวเรามาดูแมนยูกันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดเนี่ยได้หมดเลยสองเกมนะแมนยูเจอลียงอ่ะบวกนะเว้ยมันต่อครึ่งกุบลูกนี่ผมจิ้มไปได้ครึ่งหนึ่งชนะลูกหนึ่งนะแล้วก็แมนยูเจอลีชนะ สองศูนย์ นี่ได้เต็มเลยครึ่งกุบลูกเหมือนกัน ก็ล่าสุดน่าจะคว้าหลายตัวมานะเดี๋ยวค่อยดูกันแต่ล่าสุดประกาศไอ้นี่ด้วยนะบูโน่ ฟาร์นันเดสนะเป็นกัปตันนะฤดูกาลนี้นะครับสิบเกมหลังล่าสุดมีแพ้สามชนะเจ็ดครับผลงานถือว่าดีแล้วก็บวกสี่เสมอสองเสียสามเกมนะย่อเยือนถือว่าช่วงหลัง ผลงานโดยรวมดีนะครับบวกดี แมนยูเกมเยือนล่าสุดสิบเกมมีชนะสามเสมอสองแพ้ไปห้านะครับช่วงหลังเกมเยือน drop ลงนะ บวกไปสามเกมเสมอหนึ่งและเสียไปหกนะเกมเยือนแมนยูไม่ค่อยดีนะครับ ก็วันนี้ดูแลอาร์เซนอลเล่นในบ้านปอปอต่างคนต่างอุ่นเครื่องมาผลงานใช้ได้นะผมคิดว่าไม่เสมอก็ใกล้เคียงกันโอกาสชนะนะลุ้นแมนยูดีกว่านะครับมีโอกาสเสมอสูงนะแล้วก็มีโอกาสได้มุมหนึ่งแล้วโอกาสชนะใกล้เคียงกันเชียร์ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยส่วนคู่ที่สองจะไปที่เดนมาร์กนะลีกาเอนะครับลิงบี้เจอโคเปเฮเกนนะครับคู่นี้เปิดมาที่หนึ่งลูกนะทีมเยือนต่อนะฮะ ผลงานเจอกันมาโคเปเฮเกนก็ดูดีกว่านะครับชนะถึงสี่เกมไม่เคยแพ้ลิงบี้เลยเต็มที่เสมอสองเกมนะครับโคเปเฮเกนนี่อัดไป สามศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่สอง เวลาชนะแล้วยิงเกินสามลูกทุกเกมเลยนะโอ้โห แต่ก็มีเสมอสองเกมเหมือนกันมาดูฟอร์มลิงบี้กันหน่อย สิบเกมหลังล่าสุดนะครับอุ่นเครื่องสามเกมหลังมีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับสามเกมหลังที่อุ่นเครื่องมาบวกเกมเดียวเสียไปสองเกมภาพรวมสิบเกมก็มีชนะสอง ชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่เกมไม่ค่อยดีนะครับบวกสี่เสมอหนึ่งเสียไปห้านะ เย่าเยือนล่าสุดไม่ค่อยเท่าไหร่ ผลงานในบ้านล่าสุดสิบเกมมีชนะไปห้าเสมอสามแพ้สองในบ้านพอดูดีหน่อยอัตราการบวกก็บวกห้าเสมอหนึ่งเสียสี่อัตราการบวกประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าในบ้านดูดีขึ้นนะครับตัวเลข มาดูโคเปนเฮเกนกันหน่อย สิบเกมหลังล่าสุดเอาอุ่นเครื่องก่อนนะ อุ่นเครื่องสามเกมหลังเนี่ยมีชนะซิคิบอกชนะชาเก้ศูนย์สี่แล้วก็มีแพ้วิตอเรียพาวเซนนะครับสามเกมหลังชนะสองแพ้หนึ่งนะแล้วก็อัตราการบวกค่อนข้างดีนะครับเปิดมาสองราคานะฮะแล้วก็บวกทุกเกมเลย <coughs> รวมแล้วภาพรวมดีนะแพ้สองเสมอหนึ่งชนะไปเจ็ดนะครับสิบเกมหลังล่าสุดเนี่ยเสียสองเกมเองบวกไปแล้วเจ็ดเกมตัวเลขดีนะเย่าเยือนนะ ฟอร์มก็ดีด้วย ผลงานเกมเยือนภาพรวมล่าสุดก็มีชนะ สี่เกมเสมอสองแพ้สี่ทรงๆนะครับบวกสี่เสมอหนึ่งเสียสี่โดนหารหนึ่งนะใช้ได้เลยผมว่าโคเปนเฮเกนดูดีนะผลงานเจอกันมาก็ดีและผลงานอุ่นเครื่องก็ดีด้วยนะ เออมามาดูราคากัน โคเปนเฮเกนต่อลูกหนึ่งน้ำล้นเลยนะฮะ สองจุดหนึ่ง นะตามราคากลางแล้วก็ถ้าต่อครึ่งควบลูกเนี่ย หนึ่งจุดแปดสอง ถ้ายิงลูกหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งยิงสองลูกได้เต็มนะครับก็คิดว่าเชียร์โคเปนเฮเกนดีกว่านะครึ่งควบลูกสวยๆฟอร์มดีนะฮะทีเด็ดวันนี้สองคู่ชอบตามกันได้คู่แรกแมนยูเจออาร์เซนอลโหสนุกแน่นะผมคิดว่าบอลต่างก็อุ่นเครื่องมาดีทั้งคู่มีโอกาสจบเสมอสูงเชียร์แมนยูฮะส่วนคู่ที่สองลิงบี้เจอโคเปนเฮเกนไม่เคยชนะนะลิงบี้เนี่ยนะหกเกมหลังส่วนใหญ่แพ้และแพ้เยอะด้วยนะครับแล้วก็โคเปนเฮเกนอุ่นเครื่องช่วงหลังดีด้วยนะเชียร์ทีมเยือนละกันคิดว่าโคเปนเฮเกนน่าเชียร์ครับชอบเหมือนกันตามกันมาได้วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ